สวัสดีค่ะ มาพบกับ Beerich Spinner อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องบีมาแก้มือเกมวัดเส้าหลิน แก้มือหรือเปล่า เดี๋ยวนะจำไม่ได้ อาจจะเคยเล่นแต่ยังไม่เคยรีวิวให้ดูหรือเปล่า นี่แหละน้องบีมาแล้วนะจ๊ะวัดเส้าหลินน้อย นักเตะวัดเส้าหลิน มาดูการให้คะแนนกันดีกว่าว่าเกมนี้เขาจะให้กันยังไงนะจ๊ะ น้องบีเหมือนเคยเล่นแหละ แต่คือแบบไม่เคยแตกเลยอะแตกโคตรยาก scatter ก็เข้าโคตรยาก เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จริงจังมาก วันนี้น้องบีกำทุนมาหนึ่งหมื่นเดี๋ยวมาดูการให้คะแนนเกณฑ์การให้คะแนน โอ้ ยี่สิบห้าการให้คะแนนตารางการยี่สิบห้าตารางการให้คะแนนป้าด ให้เยอะ ถือว่า เป็นเกณฑ์การให้เออคะแนนเยอะอยู่เหมือนกันอะ ไปปรับ bet ก่อน เอา bet ต่ำๆก่อนนะจ๊ะ bet ต่ำๆก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เอาฟรีสามสิบหมุนไป อ่ะ อัตโนมัติไม่ใช่ เออ นั่นแหละ ลองลอง bet ต่ำก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามันจะไปในแนวทางไหน เพราะว่าเหมือนน้องบีเคยเล่นเกมเนี้ย แต่เหมือนจะไม่แตก แต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่ามันจะแตกให้หรือเปล่า วันนี้น้องบีได้ทุนมาหนึ่งหมื่นบาทนะ มันค่อนข้างจะเข้ายากถึงเกณฑ์การให้คะแนนอ่ะ scatter เข้า เข้า เย้ นั่นแหละ ว้าว scatter เข้า แล้วก็คือให้เราเลือกเอง อ่ะน้องบีเลือกสิบสิบสองสุ่ม สุ่ม สุ่มหมุน สุ่มบรึ พูดไปเรื่อยน้องบี อ่าเลขสิบสองหมุนฟรีนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกแบบไหน นี่แหละ เนี่ยตารางการให้คะแนนก็จะแปลกๆหน่อย ยี่สิบห้าการให้ตารางคะแนน แต่ก็คือจะเข้ายากมากบอกเลย เข้ายากจริงๆ เข้ายากอีหลีอีหลอ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของน้องบีด้วยนะคะ Beerich Spinner ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ อยากให้น้องบีรีวิวเกมไหน ถ้าคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ เกมไหนแตกเกมไหนไม่แตกน้องบีก็ว่ากันไปตามจริงเนาะ สูตรก็มี สูตรก็มีสูตรมั่วของน้องบีแล้วค่ะ แต่สูตรของน้องบีชอบเล่นดึกๆ น่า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 แล้วระวังก้อนแรก ได้เยอะเท่าไหร่มาดูกัน โอ้ ได้เยอะอยู่เด้อ ตั้งสองร้อยสิบบาท ไม่เข้าตานะเกมเนี้ยน่ะ แต่อยากมาเล่นอยากมารีวิวให้ดูเฉยๆ เคยเล่นแล้วรอบนึงก็คือแบบขาดทุนยับเยิน แต่วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าปรับ bet ก่อนปรับ bet ก่อน ไม่แนะนำให้ปรับ bet เหมือนน้องบีนะคะ เดี๋ยวจะหน้ามืดตามัวเหมือนน้องบีนะ น้องบีเห็นเงินเยอะก็จะปรับ bet อย่างนี้ละค่ะ มันโมโหแหละ เออ มันหัวร้อน ใครเล่น ใครเล่นแล้วไม่หัวร้อนนี่น้องบีไม่เชื่อ น้องบีอะคนนึงเล่นแล้วหัวร้อนชอบปรับ bet หลอกมันก่อน bet เล็ก bet น้อยๆตอนแรก กลางๆก็ bet ใหญ่ น้องบีไม่เคยเล่นเกินครึ่งชั่วโมงนะ เอาจริงๆ แตกคือแตกไม่เกินเจ็ด เจ็ดนาที ถ้าไม่แตกก็คือ เจ็ดแปดนาที เอ้ย ไม่ใช่ถ้าไม่แตกก็คือ น้องบีให้ไทม์ไลน์ตัวเองว่าสิบนาทีไม่แตกกูเลิกเล่น ประมาณนั้น อุ๊ย ขอโทษค่ะ น้องบีพูดคำหยาบ ปัง ปรับ bet กันใหม่ ไม่ปรับ bet แต่ปรับมือ เอาปรับ bet ปรับ bet อย่าหน้ามืดเหมือนน้องบีนะ น้องบีชอบปรับ bet สูงๆอะ ถ้ามันไม่เข้าอะ คือมันจะหงุดหงิดน่ะ scatter เข้ายากมากเลยอะเกมเนี้ย เณรน้อยเจ้าปัญญานะจ๊ะ soccer อีหยังก็เส้าหลิน soccer วะเตนั่นล่ะ ลองลองเล่นดูก็ได้ ใครเล่นแล้วแตกอะ คอมเมนต์มาหาน้องบีที แตกแบบแตก แตกถล่มทลายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องถล่มก็ได้แค่ไม่ แค่แบบว่าไม่ขาดทุน เออ คอมเมนต์มาบอกน้องบีที แต่น้องบีเล่นไม่เคยเข้าเลย น้องบี น้องบีเล่นมาแล้วนะ แต่วันนี้คือมารีวิวให้ดูไง ว่ามัน มันบ่ได้อีหลี <laughs> มันบ่ไปใส่มาใส่เลย นั่นน่ะน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ น้องบีขอเวลาแป๊บนึง อ่า นั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของน้องบีหน่อยนะ ใครอยากให้น้องบีรีวิวเกมไหนก็คือคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวน้องบีจะเล่นให้ดู เทคนิคสูตรก็คือ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ใครอยากได้สูตรโป๊ะโป๊ะเชะเชะมา น้องบีทำให้วะเด้ไม่ใช่ทำให้หรอก เอามา เอาใหม่ เริ่ม โทษทีนะคะ น้องบีเมื่อกี้ อ่า ตอบไลน์อยู่ เฮ้ยบ่ไปใส่มาใส่อีหลีเนาะสู่เบลเบลเบลน้องบีจะวินหรือจะเวียน จะเวียนหรือจะวิน today ไป เข้าให้น้อย เบ็ดละสองร้อยผุนได้เนี่ย หาว่าบาป ไม่เข้าจะหน้ามืดแล้วเด้อกำทุนมาหนึ่งหมื่นบาทนี่ เหลือห้าพัน เออ จังสี่นะแม่ พุ่นล่ะ พุ่งจวดบออยากได้แบบเต็มคาราเบลน่ะนะ เต็มคาราเบล ตื้อดื้อดื้อดื้อนี่ ได้นิดหน่อยก็ยังดี แบบแตกพัวผ้าพัวผ้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ มันไม่ได้จริงๆนะนี่ เกมนี้หาว่า ว่าบาป สิบเล่นแล้วเด้อ น้องบีสิบเล่นแล้วเด้อ หมดลงไปเรื่อยๆ เออ เขาให้แน่ เห็นว่าก็ได้ อย่าขาดทุนก็พอ บุ๊บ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 อ่า แปลงร่างเซาหลินน้อยแตกแล้วจ้า พันสองเอง อ่ะ ก็ยังดี ขอแตกอีกได้ไหมอ่ะ แตกอีกแล้วจ้า บุมบัมบุมบัม ว้าวแล้วมันก็โตปรบมือเลยจ้า ว้าว หกพันบาท เอ้ยเฮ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 ้ยใจจะหายใจจะคว่ำพอแล้วพอแล้ว หยุดหยุดหยุด เพราะว่าไม่แตกจริงๆ อันนี้ไม่แตกจริงๆ น้องบีไม่เล่นแล้วนะ น้องบีไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวน้องบีจะเสียหลายกว่านี้เด้อ พอแล้วเส้าหลินเข้ายากบอกเลย บอกตรงๆเลยว่าเข้ายากจริง ไม่ไม่โกหกเลยแหละ อ่ะน้องบีพอแค่นี้จริงๆ ไม่งั้นอ่ะน้องบีเสียเลยแหละ โอเคทุกคนอย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของน้องบี อยากให้น้องบีรีวิวเกมไหน คอมเมนต์เข้ามานะคะ แต่วันนี้น้องบีขอลาไปก่อนเดี๋ยวมันชีเบิดก่อนนะ เพราะว่าถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆ น้องบีจะยั้งมือไม่ได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ